ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้ที่ติดตาม YouTube ช่องภูทรนีสปอร์ตทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่มหน้ากลม
คนหน้าแหลม
วันนี้เรามาอบรมใช่ไหมพี่
อบรมครับอบรม
กติกา
กติกาขั้นพื้นฐาน
ขั้นพื้นฐานที่ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาและชมรมผู้ตัดสิน ฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับผมครับ
ร่วมกันจัดการอบรม เป็นกติกาใหม่
ใหม่ล่าสุดครับใหม่ล่าสุดเลย
กติกาเดิม แต่ว่ามันเปลี่ยนใหม่ปรับปรุงมา
ปรับปรุง ครับครับ
เยอะมากครับ
ครับผม
ซึ่งเราได้ความรู้เราได้ แนวทางการปฏิบัติตัวใหม่มา
เอานำไปใช้
นำไปใช้ในการตัดสินกีฬา
เพื่อ ยกมาตรฐาน
ยกมาตรฐานเนาะ
ครับผม
โดยเฉพาะงานกีฬาตามโรงเรียนและอบต.นะครับนี่กีฬาท้องถิ่นนี่
กีฬาท้องถิ่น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  ตามบ้าน
ครับที่คนไม่ค่อยรู้แต่เราจะนำไปใช้แล้วไปปรับปรุงแต่คงต้องประยุกต์ใช้เลยนะ
ครับ
ว่าบางครั้งคนในท้องถิ่นบ้านเรานี่ไม่รู้
ครับผม
เราก็ไปใช้เอา
ก็ไม่รู้แหละครับไม่รู้แหละผมมาผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับ
<laughs>
<laughs> กติกามันเปลี่ยนใหม่เนาะ
ผมผู้ตัดสินผมเป็นผู้ตัดสินก็เพิ่งรู้กับกติกาใหม่
<laughs> เออ กติกาเปลี่ยนใหม่ครับผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนอ่ะบอกเลยฟาวใบเหลือง
ครับ ฟาวทุกวันนี้เปลี่ยนจากการฟาว
ไม่ได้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 
เป็นการได้เปรียบ
ครับผม
เป็นการ advantage ต่อไปแล้วค่อยย้อนกลับมา
ปล่อยเล่นก่อนต้องปล่อยเล่นต้องดูก่อนครับผม
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วเอาเลยเอาเลยไม่ใช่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 
เดี๋ยวเราจะลงไปไว้ในคลิปให้ดูครับเรื่องกติกาตัวไหนบ้างมาใหม่มา
ครับผมครับ ครับ
โดยท่าน วิทยากรของชมรมผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ครับผม
ก็อบรม3 วัน
ครับ
3 วันนะครับที่โรงแรมชารองบุตินะครับ
3 วัน ครับผม
โรงแรมชารองนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
รับรองว่าได้ความรู้แน่นอน
ในความรู้แน่นอนเดี๋ยวดูกันในคลิปนะครับดูกันในช่องเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ
ครับผมครับผม ครับผม
เราถึงจะไปจัดกำแพงให้เขานะครับ <coughs> อะไรคือการชะลอนะครับ ถามว่า ผมจะเล่น แล้วมีฝ่ายรับมาขวาง แล้วมีไม่ขวางปุ๊บผมจะเล่นเร็ว ผมจะเล่นเร็วนะ ผมจะเล่นเร็วปั๊บ ถ้าขวางปั๊บ กลางขาเล่นอันนี้คือชะลอการเริ่มเล่น นะครับแต่บอลต้องอยู่กับที่นะ ไม่มูฟนะครับ เล่น ไม่ว่าจะส่งไปทางไหนซ้ายขวาถ้าเขามีปฏิกิริยาที่จะยื่น ออกไปบล็อกนี่คือชะลอการเริ่มเล่นแต่ถ้าเขาพยายามถอยเดินถอยถอยถอยแต่ นี่หัวหมอ เล่นต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ที่ติดตาม YouTube ภูธรเอสปอร์ตนะครับ วันนี้ผมอยู่กับท่านประธานชมรมผู้ตัดสินกีฬา ฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้นะครับท่านได้จัดการอบรมนะครับ ผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลนะครับ ประจำปีของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับด้านหลังผมนะครับกำลังทำการวอร์มร่างกายอยู่คือผู้ฝึกสอนนะครับ นักกีฬานะครับแล้วก็ผู้ตัดสิน ที่มาเรียนรู้กติกานะครับ เรียนรู้กติกาขั้นพื้นฐานนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โดยที่ทางชมรมผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัด กาฬสินธุ์ผมจะขออนุญาต ท่านประธานนะครับเอ่ยชื่อ เสียงเรียงนามชื่อจริงนะครับแล้วก็โครงการที่จัดอบรมขึ้นในครั้งนี้นะครับ เชิญครับ สวัสดีครับพี่ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพัฒนันท์ศรีนันทพัฒน์นะครับประธานผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับโครงการที่เราจัดอยู่นี่นะครับเป็นการโครงการอบรม
กติกาขั้นพื้นฐาน
กติกา ขั้นพื้นฐานนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับฟุตบอล
ครับ
ซึ่ง ในการอบรมครั้งนี้นะครับ ทางชมรม ก็ได้มี การประชุมมานานแล้วว่าจะมีการจัด
เพื่อพัฒนา
อบรมเพื่อพัฒนาบุคลากร
ครับ
จะต้องพัฒนาบุคลากร ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยากรไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าอบรม
ครับ ครับ
โค้ช ผู้เล่น ผู้ชมนะฮะ จะยกระดับแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับทั้งหมดทั้งมวล เพื่อเป้าหมาย ที่เราจะไปก็เป็นการพัฒนา คนนะครับเป้าหมายที่สุดก็คือการพัฒนาคน ถ้าคนเรามีความรู้ความสามารถพัฒนามีวินัยมีอะไรนะครับประเทศชาติเราก็จะ ดำเนินการไปได้นะครับ
ครับ
ไปรอด
ก็คือต้องการให้
ครับ
รู้เรื่องกติกานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อที่เวลาเล่นกีฬาแล้วจะได้พัฒนาไปด้วยกันทั้งเรื่องผู้ตัดสินทั้งผู้ชม
โค้ช
โค้ชนะครับเพื่อไม่ให้ มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับมันเป็น
ใช่ครับถูกครับถูกครับ
กติกาใหม่ๆเรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับผม
เกี่ยวกับ ด้านผู้ตัดสินนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแล้วก็
มีน้อยเนาะในจังหวัดแต่ในจังหวัด
มีน้อย ครับ ภายในจังหวัดมีน้อย
ครับ
หรือแม้แต่ระดับ
ภูมิภาค
ภูมิภาคนี่ก็ยังมีน้อยนะครับที่จะ มาเข้าใจในกติกาของฟุตบอลซึ่ง
มันเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆเนาะครับ
เป็นกีฬาที่ทุกคนทั่วโลก
อันดับหนึ่ง
นะครับ ให้ความสนใจนะครับฉะนั้นแล้ว ในเมื่อทุกคนให้ความสนใจในเรื่องนี้ทางผู้ตัดสินนะครับ เราก็ต้องพัฒนานะครับอัพขึ้นมานะครับกติกาเปลี่ยนอยู่เรื่อยทุกปีนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
การอบรมครั้งนี้ก็ คาดหวังว่าผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยครับก็จะมีขั้นก้าวหน้าซึ่งมี บุคลากรมาอบรมนี่
ครับ
หลายระดับหลายอายุนะครับบางคนก็อาจจะไป นำไปเป็นฝึกสอนเด็กนะครับเพื่อนำกติกานี้ไปฝึกสอนเด็กกติกาใหม่ๆจะไปแนะนำลูกทีม
อ่า
หรือผู้ที่จะตัดสิน
ครับ
จะไปเป็นอาชีพนะครับสามารถที่จะนำ ขั้นพื้นฐานนี้นะครับ
ไปต่อยอด
ไปต่อยอดพัฒนาตัวเองว่าจะเป็นผู้ตัดสินอาชีพนะครับ
ครับ อาชีพอืม
ได้ครับ
ครับ
ท่านครับ
อยากให้พี่ดิษ บอกรายละเอียดลึกนิดนึงว่า เราจะทำยังไงถึงจะได้เรียนรู้กติกาทั้ง17ข้อ
กติกาณปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการเปิดอบรมนะครับต่างๆเราเปิดกว้างครับณปัจจุบันนี้เปิดกว้างนะครับ
ครับ
เราให้โอกาสทุกท่านนะครับ สุดแท้แต่ว่ามีใจรักไหมครับที่จะเข้ามาอยู่ในวงการของผู้ตัดสินนะครับ
ครับ
ถ้าคุณมีใจรัก และมีเป้าหมายมีความชัดเจนจริงๆนะครับเข้ามาเถอะครับมาเรียนรู้ กติกาฟุตบอล
ครับ
เพื่อที่จะ นำลงมา สู่การพัฒนาของคนเราเนี่ยคนถ้าได้รับความรู้ได้รับ
ครับ
ความมีวินัยต่างๆเนี่ยได้รับการอบรม
ครับ ครับ
พวกนี้นะครับจะทำให้การพัฒนาคนเนี่ยจะไปได้ง่ายนะครับ
ครับ
ถ้าคนเราได้รับการพัฒนาได้รับความรู้มีวินัยนะครับอย่างเช่นของสิงคโปร์นี่คนเขามีวินัยญี่ปุ่นอย่างนี้
ครับ
นะครับ ถ้าคนมีวินัยเนี่ยยังไงก็ ประเทศชาติไปรอดแน่นอนครับขอบคุณครับ
ครับก็ถ้าเป็นผู้ฝึกสอนก็ได้เรียนรู้กฎกติกาใหม่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผู้
ไปแนะนำนักกีฬา
ไปแนะนำนักกีฬาครับผู้ฝึกสอนหลายท่านครับที่เข้ามาสู่การอบรม
ครับ ครับ
แล้วสามารถที่นำ
ความรู้
กติกาความรู้นี้ไปแนะนำลูกทีมนะครับว่ากติกาที่มาใหม่
กติกา ครับ ครับ
เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ก็จะทำให้พัฒนาทีมไปได้ดีกว่าแล้วก็การ
ครับ
ที่ทาง ผู้จัด
ครับ
ที่เล็งเห็นก็คือหมายว่า
ทางชมรม
ถ้าออกไปสู่ชุมชนนะครับชุมชนก็รับรู้ชุมชนก็คือบุคคลทั่วไปได้รับรู้ด้วย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไปตัดสินทาง ท้องถิ่น
ครับ
ที่เขาจัดก็จะได้นำสิ่งที่ถูกต้อง
โดยเฉพาะอบต
ลงไปโดยเฉพาะ อบต.นะครับท้องถิ่นที่จัดในเขตพื้นที่นะครับเราก็จะได้พัฒนาไปด้วยกัน
ครับ ท้องถิ่นครับ ครับครับ อืมครับ
ทั้งผู้ชม ทั้ง
นักกีฬาโค้ช
โค้ชทั้งนักกีฬานะครับก็จะพัฒนาไปด้วยกันทำให้ บุคลากร ของประเทศมีคุณภาพนะครับทำให้ประเทศชาติพัฒนาเจริญก้าวหน้าต่อไปครับผม
ครับ ครับ ได้เรียนรู้กฎกติกาใหม่ๆที่ทาง สมาคมกีฬาของประเทศไทยนะครับ ของฟุตบอลนะครับหรือว่าฟีฟ่าสมาพันธ์นะครับฟีฟ่าเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงมาเราก็จะเอามาพัฒนาทุกๆปีนะครับจัดอบรมทุกปีนะครับ
ถูกครับถูกครับ ครับผม
ก็ มีคำถามแค่นี้นะขอบคุณพี่ดิษมากๆนะครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณพี่ดิษอีกครั้งนึงครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ
ชมรมผู้ตัดสินกีฬา ฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านไป ทำหน้าที่ต่อนะครับขอบคุณพี่อีกครั้งนึงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับก็วันนี้นะครับพี่อันกับผมก็มาอบรมกติกาขั้นพื้นฐานเนาะ
ครับผม
ก็วันนี้
ฟุตบอล 11คน
ฟุตบอล11 คนนะครับขั้นพื้นฐานของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยชมรมผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่อาจารย์แอด
ครับ
เอาข้าวมาให้ขอบคุณมากครับ
ครับขอสอง
<laughs> โอ้สอ
เศร้าสองแรงสอง
<laughs> ข้าวอ่อน <laughs> เป็นไงบ้างพี่อันมาอบรมได้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้เยอะแยะครับ
วันนี้เป็นภาคสนามเนาะ
ครับผมได้ความรู้จากไม่รู้หรือคลุมเครือ
ชอบ มันมีกฎกติกาใหม่เพิ่มมาอีก 4-5 ข้อนะครับ
ใหม่ๆเยอะแยะเลยครับ
ใหม่เยอะเลยครับอย่างลูก
จาก ใช้เดิมๆ
ที่เราใช้เดิม
จาก เคยคิดว่า
มันได้
มันได้มันฟาวต้องเป่าแต่กลายเป็น
ไม่
ให้ได้เปรียบแล้วก็ปล่อย
ให้ ได้เปรียบ
เล่นต่อได้
ไอรันเตต่อไป
ครับผม
เพวอนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
การอบรมครั้งนี้
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันนะวันพรุ่งนี้รับไปประกาศวันนี้มาภาคสนาม
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมสองคน หนุ่มหน้ากลม
คนหน้าแหลม
ไปกินข้าวนะครับ
ออกหลังนะครับได้ ให้ ไปรับเตะเป็นมากครับ บ้านเขาเตะแบ็คเนาะ
อืม
ออกหลัง
ครับ
ออกเส้นประตู กับผมมีหยังขัดเตะออกมาเจ้าของมาเตะอีก ก็เล่นบอลซ้ำ
ไม่เลย
ตัวนี้ก็เกี่ยวเนื่องที่ท่านฟีฟ่าตีพูดเมื่อกี้นี่ว่าออกท่านบ่ท่านแล้วก็เขาก็กลับไปตัวนั้น กูย่างนี้มึงเตะพลาดอีกงวกไปใส่ตุ้มเป็นประตูแต่จะว่างวกเบิ้งงวกเบิ้งกลับไปเล่นไหมก็กลับไปเข้าข้อนะ
เลยครับ
นะ
สวยนะครับ
ครับ
กับ อย่างนี้ครับ
ไม่งามไม่สวย
อันนี้สวยกันครับพี่
อันแรกครับ
เอาใครว่าอันแรกยกมือครับผม นะครับเหมือนกันครับเราดูช่องไฟให้มัน สวยงาม แต่ถามว่ามันผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดครับ มองเป็นเลขไหน13เหมือนกัน
ครับ
มองเป็นเลขไหนครับ13หรือ31 31เหมือนกันนะครับไม่ผิดนะครับยังไงก็ไม่ผิดนะครับกรณีนี้ไม่ผิดนะครับ